วานนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายแสงสุขาธิวงศ์ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางสมดีสุขาธิวงศ์ ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออก ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายธานีทองภักดี ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ นำข้าราชการพลเรือนสามัญ สังกัดกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ และในโอกาสเข้ารับหน้าที่
ขอให้มีความโชคดีมีความ สวัสดีมีชัย ในการไปปฏิบัติหน้าที่ ขอให้มีกำลังใจ ความตั้งใจ และมีความสนใจ เพราะงานที่ออกไปทำนี่ก็เป็นงานที่สำคัญสำหรับ ประเทศชาติ และสำหรับอนาคตของของตนเอง ก็เชื่อว่าท่านทั้งหลายจะปฏิบัติหน้าที่ได้ดีเพราะประสบการณ์ต่างๆก็มากมายแล้วก็ขอ ให้พรให้มีความสุขความเจริญไปได้ด้วยดี